อีป้อตัดผมมันได้กำแล
มาเลยมานั่งเลยลูกมา นี่เลยมานี่เลยอืม อืมเดี๋ยวตัดผมลูกบ่าวกัน จัดให้ ลูกบ่าวทรงอย่างลูก
นักเรียน
เอาทรงนักเรียน ทรงแม่เฮ้ยบ่าวะ ฮะ
มาเอาครับ
มาเอาเนาะ ผมก็จะเอาทรงแม่เฮ้ย จัดการให้ เอาหัวไป ฮะบ่เอาแล้วบ่หัว ทรงนักเรียนเนาะ ยังมาแล้วแต่รอแล้วลูก หน่อย จัดรอแล้วโดนเนี่ย บอกแล้วบอก ต้องมีหวีป่ะ มัดก่อน โดยห้องหวีว่าลูกกุ้มลงหน่อยเดี๋ยวเปิดเล็มนี่หน่อย ห้องหวีป่ะ
กูก็ได้
ฮะ
กูใส่
ก้มลงก่อนไปปล่อยเล็มหน่อยนี่สีมันเบี้ยวเบี้ยวหน่อยแต่ว่าหัวมันเบี้ยวว่ะหัวมันเบี้ยวก้า นี่มันตัดนี่มา ห้องหวี ตั้งขึ้น เอาแน่สั้นไหม หืม
เกิ่งก็ได้
เกิ้งหนึ่งก่อน หัวมีแค่ขี้ทรายอีกครับ ไปเล่นอะไรอย่างมา ตั้งนี้มันอย่ามาตั้งตรงนี้มันมาแตบลงวะ มาเต้ากันนะ นี่มันตั้งเนี่ย อืม แล้วก็ สุดยอดละอย่างหล่อ หล่อมาก มันมีไผ่หล่อเต้าเห็นแล้ว กดกิ้วอ่ะ
อะ
<laughs> โอเคเรียบร้อย
Yes!
สุดยอดเลย
ขอบคุณครับ
โอเค ตัดผมสองปลูกนะครับเปลี่ยนกันตัดอยู่นี่ละนะครับวันนี้ก็ตัดผมให้ลูกบ่าวเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผมปากันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ